สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Honda City นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Raptor ห้าสิบห้า วัตต์นะพร้อมกรอบวงแหวนนะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ อ่าตัวนี้จะเป็นกรอบวงแหวนเป็นกรอบวงแหวน เจ็ดดี คริสตัลนะครับ อ่านี่นะครับ เปิดเลี้ยวครับ อ่าตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นไฟเลี้ยว turn running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Raptor นะครับห้าสิบห้า วัตต์นะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับสูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ